หน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสงเทียนโกตีสนุกแคททัศน์ครับ
ครับ วันนี้เราชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ก็มาใหญ่เลยเนาะ
ครับก็
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็พอดีครับพอดี
เออ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
เกินอยู่ สี่ห้าโลได้ครับ
สี่ห้าโลได้ โอ้โห น้ำหนักนี้เราต้องคุมสี่ห้าโลแล้วเหรอ
ครับก็หยุดนานครับหยุดนาน
โอ้โหแล้ว แสดงว่าหยุดนานเนาะก็เลย
ครับผม
<laughs> เลยใหญ่ขึ้นเลย
ใช่ครับ
เออ แล้วเราเมื่อกี้เกินจุดสอง
ใช่ครับ
แล้วซ้อมอยู่ที่ไหน
ท่อแสงเทียนน้อยที่เดิมครับผม
ครูปั๊มครูซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีทรงชนะก้องชัยก็พี่ๆในค่ายช่วยกันครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันเนี่ย รวมๆแล้ว
ประมาณสามอาทิตย์ได้
อ่า ก็ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้เจอใครครับ
เจอกับอืมธานีจูเนียร์ครับ
ธานีอ่า เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ก็ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีต่อยหมัดเตะขาครับ
อ่า ก็มีลูกหนักนะ
ครับผม
ต้นๆเขามาขู่เราแน่
ครับ
เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับผม ไม่รีบครับ
อืมอ่า แล้วล่าสุดที่ก่อนจะหายไปนี่เจอใครไว้
ฟ้าคะนองครับ
เป็นไงครับวันนั้น
พลาดโดนศอกครับ
โดนศอกมาตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเลย ก็ปลายปีที่แล้ว
ครับแล้วก็เพิ่งมาขยับร่างกายเมื่อ เดือนมกราหรือเปล่าที่ราชดำเนินต่อยสามยกครับ
อ๋อ อ๋อ วันนั้นสามยกก็ชนะมา
ก็ชนะ ก็ชนะ
แต่ห้ายกก็แพ้ไปเนาะ
ครับ
เอาวันนี้ต้องแจ้งเกิด
อ่าแจ้งเกิดแน่นอนครับ
อ่าอายุใหญ่แล้วครับ
ปีนี้สิบหกครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ปล่อยปล่อยตอนนี้เหรอตอนนี้ป้าเกือบเจ็ดสิบได้
อืม อ่าพื้นเพเราเป็นมวยลาย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับผม
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเก้าครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ต้นไหนครับ
สวัสดีครับธานีจูเนียร์ ช.ชัยสิทธิ์
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสี่สิบแปดครับ
มาสอบเกินไป
ปอนด์กว่า
เออเราซ้อมอยู่ที่
ๆค่ายมวยช.ชัยสิทธิ์
พวกมือซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ก็มีพวกพี่ชัยบุรีพี่ชออุทัย
ครับ ครับเก็บตัวมารวมกี่วันไฟต์นี้
หลายคนครับ ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะ
กลับมาซ้อมได้กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์ละ
หลายไฟต์แล้ว
เออ อ่ะ เราเจอกับ เพชรแสงเทียน
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ก็ดูมา
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขามีมีเข่า
อ่า นะ ก็โอ้โหเหมือนเดิมไหม
น่าจะเหมือนเดิม
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
อืมคุมมาประมาณโลสองโล
โอ้ยก็สบายๆเลย วันนี้อีกประมาณครึ่งโล
ใช่ ใช่ครับ
อายุใหญ่แล้วครับ
อยู่อะไรครับ
อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยปล่อยหกสิบแปดหกเก้า
พื้นเพเลยเป็นมวย
ไฟเตอร์ครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
หนักขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบกว่าครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ